สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิอัสมาแวมูดอ อยู่ป.1/3 เลขที่ 16 วันนี้หนูจะมาทำกิจกรรม ของกลุ่มสาระวิชา ภาษาไทยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันพร้อมๆกันนะคะ เรามาชมหนึ่งพยางค์ก่อนนะคะ กบ กอด กัด กลัว กาง กาย กับ กลัว ก็ กา ต่อไปเรามาชมสองพยางค์ต่อนะคะ ราชา คาถา กะจุย กางเกง กะละทิ ไฟไหม้ ทะเล สะดือ เปาะแปะ เกเร สุดท้ายจะมาอ่านประโยชน์นะคะ 1. พ่อไปเที่ยวทะเล 2. พี่ใส่เสื้อสีแดง 3. เสียงกระพรวนดังกรุงกริง 4. ผู้ชมปรบมือ หัวเราะ ชอบใจ 5. เด็กๆขนทรายเข้าบ้าน จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย